มีคำถามจาก เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ ถามมาว่าคำว่า perfect shot เนี่ยมันต้อง ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีจริงหรือเปล่า วันนี้จะมาไขข้อข้องใจคำว่า perfect shot กันนะครับ เวลาที่เราจะสกัดกาแฟสักหนึ่งช็อตเนี่ยหรือว่าเวลาที่เราจะตั้งช็อตหาช็อตกาแฟต่างๆเนี่ยเราก็มักจะได้ยินคำคำหนึ่งก็คือคำว่า perfect shot ครับคำว่า perfect shot คืออะไรคำว่า perfect shot ก็คือช็อตกาแฟที่สมบูรณ์แบบครับ แปลตรงๆตัวง่ายๆเลย แต่ทีนี้เนี่ยความหมายของคำว่าสมบูรณ์แบบเนี่ยเป็นแบบไหนเราจะมาขยายความกันครับ ก่อนอื่นต้องขอเท้าความนะครับว่าย้อนกลับไปในยุคก่อนๆวิธีการทำกาแฟหรือว่าการสกัดกาแฟ เราจะใช้วิธีการแบบดั้งเดิม ผมขอใช้คำนี้แล้วกันนะครับ ก็คือเราจะนำกาแฟใส่ในด้ามชงหรือว่าใส่ในบาสเกตแล้วสกัดกาแฟออกมา โดยใช้วิธีการดูที่ปริมาณเป็นหลักครับ เช่นถ้าเราจะสกัดกาแฟหนึ่งช็อตเราก็จะใช้ด้ามชงแบบซิงเกิลนะครับ แล้วก็ใส่ผงกาแฟลงไป เจ็ดถึงสิบ กรัม สกัดน้ำกาแฟออกมาให้ได้ สามสิบ มิลลิลิตร หรือว่า สามสิบ มิลลิลิตร ในระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที เป็นความหมายที่ถูกต้องครับ แต่ว่าคำว่า perfect shot ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะโฟกัสกันที่เรื่องของความสมบูรณ์แบบในเรื่องรสชาติครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราอ้างอิงมาข้างต้นเรื่องของวินาทีเรื่องของปริมาณในการสกัดกาแฟ ก็จะใช้เพื่ออ้างอิงเท่านั้นครับ แล้ววิธีการสกัดกาแฟในปัจจุบันเราจะใช้หลักการของ ratio หรือว่าอัตราส่วนนั่นเองครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเรามักจะใช้ด้ามชงแบบ double shot กันซะส่วนใหญ่นะครับ โดยเราจะใส่ผงกาแฟลงไปประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กรัมในด้ามชงแบบ double นะครับ หรือว่าบาสเกตแบบ double ครับ เสร็จแล้วเราก็จะสกัดกาแฟออกมาในปริมาณที่เราต้องการนะครับ ถ้าเป็นในลักษณะของอัตราส่วนหรือว่า ratio เนี่ยเราจะสกัดกาแฟออกมาในอัตราส่วน หนึ่งต่อสอง ก็คือใส่ผงกาแฟ หนึ่ง ส่วน แล้วก็สกัดน้ำกาแฟออกมา สอง ส่วนครับ หมายความว่าถ้าเราใส่ผงกาแฟ ยี่สิบ กรัม เราก็สกัดน้ำกาแฟออกมา สี่สิบ กรัมครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาชิมกาแฟช็อตนั้นครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันมีรสชาติเป็นอย่างไร แล้วเราก็จะดูลักษณะของกาแฟที่ออกมาประกอบกันไปด้วย ฉะนั้นเราจะดูทุกๆปัจจัยประกอบกันทั้งหมด โดยเฉพาะสุดท้ายก็จบด้วยการชิมนั่นเอง เหมือนกับคลิปที่ผมเคยอธิบายเรื่องของการตั้งช็อตกาแฟไปแล้วนะครับ ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ เพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจหลักการของการทำ espresso แบบปัจจุบันนะครับ ตัวเลขที่เราเคยจำกันมา ยี่สิบ วินาที สามสิบ วินาทีเนี่ยมันเป็นเพียงตัวเลขที่เราใช้อ้างอิงเท่านั้นเองครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงมากที่สุดครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยยุคปัจจุบันจะเห็นได้ว่าเมล็ดกาแฟเนี่ยมีความแตกต่างหลากหลายนะครับ มีตั้งแต่คั่วกลาง คั่วกลางค่อนเข้ม คั่วกลางคั่วเข้ม ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เมล็ดกาแฟก็จะมีความหลากหลายมากกว่าในยุคก่อนๆนะครับ ซึ่งยุคก่อนๆเนี่ยเวลาเราทำ Perfect Shot แล้วตัดที่ สามสิบ วินาที เนื่องจากเมล็ดกาแฟในยุคก่อนๆเนี่ยจะเน้นไปทางคั่วเข้ม คั่วค่อนเข้มมากกว่า แต่ในปัจจุบันเนี่ยเมล็ดกาแฟคั่วอ่อน เมล็ดกาแฟคั่วอ่อนค่อนกลาง ก็ได้รับความนิยมมากขึ้น บางเมล็ดนะครับที่ผมเคยเจอเนี่ยเวลาเราจะหาช็อตกาแฟที่ดี หาช็อตกาแฟที่อร่อยนะครับคำว่า perfect เนี่ยบางทีรสชาติที่ดีที่เหมาะสมแล้วเรานำไปทำเมนูต่างๆเนี่ย กาแฟนั้นอาจจะถูกสกัดในระยะเวลาถึง สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วินาทีก็เป็นได้เช่นกันครับ จากประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมาล่าสุดนะครับ อย่างเวลาไป set up ร้านกาแฟเนี่ย กาแฟที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับเป็นกาแฟคั่วกลาง เสร็จแล้วเราก็สกัดออกมาโดยเราก็ยังคงอ้างอิงระยะเวลา สามสิบถึงสามสิบห้า วินาทีประมาณนี้อยู่นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยกลับกลายเป็นว่ากาแฟที่เราสกัดออกมาในระยะเวลา สามสิบถึงสามสิบห้า วินาทีนั้น ได้รสชาติที่ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับ ก็ต้องลองปรับลองเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มเวลาในการสกัดมากขึ้นครับ จบที่ สี่สิบห้า วินาที สี่สิบเจ็ด วินาทีกลายเป็นกาแฟนั้นถึงจะอร่อยครับฉะนั้นคำว่า perfect shot ในปัจจุบันเราจึงพูดกันเล่นๆเสมอว่า perfect shot ไม่มีอยู่จริงนะครับ ตามหลักการก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาหารสชาติที่ดีที่สุดหาวิธีการสกัดหาระยะเวลาหาอัตราส่วนที่เหมาะสมที่สุดครับ เชื่อว่าคลิปนี้ก็คงทำให้เพื่อนๆหายสงสัยมากขึ้นแล้วนะครับว่า Perfect Shot คืออะไรกันแน่ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีที่เราจำกันมาตลอดก็ใช้เป็นแค่ไกด์ไลน์เท่านั้นเองครับ และอีกหนึ่งเรื่องที่ผมมักจะเจอคำถามบ่อยๆ ก็คือ เราจะต้องปรับกาแฟเบอร์อะไร เพื่อให้ได้ Perfect Shot หรือให้ได้ช็อตที่พอดีให้ช็อตมันไหลออกมาสวยงาม คำตอบก็คือเบอร์อะไรไม่รู้เลยนะครับ ไม่สามารถระบุไม่สามารถบ่งบอกได้ เพราะว่าเครื่องบดแต่ละตัวแต่ละยี่ห้อ ก็จะใช้เบอร์บดที่แตกต่างกันไป ใช้ตัวเลขที่แตกต่างกันไป วิธีการทำงานของแต่ละเครื่องก็มีความแตกต่างกันครับ แล้วแยกย่อยไปอีกในเรื่องของเมล็ดกาแฟ แต่ละเมล็ดกาแฟอย่างที่ผมบอก ถ้าผมใช้เครื่องบดตัวนี้แล้วเปลี่ยนเมล็ดกาแฟไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นเบอร์บดแต่ละครั้งของแต่ละเมล็ดกาแฟก็จะคนละเบอร์ก็จะไม่เท่ากันเลย ไม่สามารถระบุได้เลยครับว่าใช้เบอร์ไหน เพื่อนๆต้องลองไปทดสอบกับเครื่องกับอุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็กับเมล็ดที่เราใช้ครับ สมมุติว่าเราใช้เครื่องบดตัวเดิม แต่ว่าเราเปลี่ยนเมล็ดกาแฟ เราก็จะต้องมาหาเบอร์บดที่เหมาะสมครับ เห็นไหมครับว่าเรื่องของกาแฟเนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักการพื้นฐานนะครับ เราเอาหลักการนั้นเนี่ยมาเป็น guideline เป็นตัวกำหนด เป็นเกณฑ์ตรงกลาง เสร็จแล้วเราก็มาปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมนั่นเองครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ทุกคำถามที่ถามเข้ามานะครับ วันนี้ก็มาไขข้อข้องใจให้ เอฟ ซี หนึ่งท่านนะครับ ขอบคุณมากๆ ผมเห็นคอมเมนต์แล้วล่ะว่ามาคอมเมนต์ผมบ่อยมากเลย ก็ถือว่ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาแลกเปลี่ยนความรู้พูดคุยกันครับ ยินดีที่ติดตามกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ